ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องทำง่ายให้ยากครับ วันนี้ก็จะมา ซ่อมครับ ท่อน้ำหน่อยครับ เนื่องจากว่ามันผุนะครับ นี่ครับ ผุเป็นรูเลยนะครับ ท่อตัวนี้ครับ เป็นท่อโค้งนะครับ วิ่งออกมาจาก ตัวเสื้อวาล์วน้ำเองนะครับ ถ้าเปลี่ยนคงต้องเปลี่ยน ยกชุดเลยนะครับ เนี่ย เปลี่ยนยกชุดนี้เลยนะครับ เสื้อวาล์วน้ำ ซึ่งตัวเสื้อมันเองนะมันมันเป็นอลูนะครับ แต่ว่าไอ้ท่อตัวเนี้ยเขาทำมาเป็นเหล็กนะครับ ผม เออ ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ อืมทำไมทำเป็นเหล็กนะครับ แต่ว่า อายุการใช้งานมันก็นานแล้วนะครับ ใจผม ถ้าเอาออกมาได้นะครับ อยากจะใส่เป็นท่อเหล็กนะครับ อัดเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ เอาท่อเหล็กออกนะครับ แล้วก็ เป็นสแตนเลสนะครับ อัดเข้าไปแทนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ท่อนี้ถอดได้หรือเปล่านะครับ ใจอยากจะลองนะครับ แต่ว่าอลูมิเนียม ไม่แน่ใจว่ามัน จะผุหรือว่าสึกกร่อนไปแค่ไหนแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าอลูมันจะ มันจะรั่วได้นะครับ มันจะผุได้นะครับ แต่ว่า ได้ยินมาบ่อยๆนะครับ ว่ามัน มันผุได้นะครับ อืม เหมือนคงกับแผงแอร์ครับ อืม เลยคิดว่าถ้า เปลี่ยนจริงๆก็คงต้องเปลี่ยนทั้งเสื้อนะครับ ทั้งชุดนะครับ ทั้งแผง แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ารถเดี๋ยวผมต้องไปทุบเหล็กนะครับ ใช้งาน เขานัด ให้ไปเอาเหล็กนะครับ ผมก็จะ อุดไปก่อนนะครับ ผมก็ใช้กาวปิดแข็งนะอุดไปก่อน ผมผสมไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย กาวปิดแข็งนี่ผมใช้อยู่ก็เหมือนอีพ็อกซี่นะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่า สะดวกกว่าตรงที่ว่ามันเป็น twin tube นะครับ ก็คือบีบทีเดียวมีส่วน A ส่วน B ออกมาพร้อมกันนะครับ ไม่ต้องมาบีบทีละอย่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ขอหยุดกล้องแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมก็จะปะนะครับ อันนี้คือชั่วคราวนะครับ เพราะว่า รถต้องใช้งานนะครับ แล้วก็อุดไปก่อนครับ แล้วก็คอยดูระดับน้ำแล้วก็ความร้อนเอานะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ โดยปกติแล้วผมขับรถผมก็จะดูตลอดนะครับ เรื่องความร้อนคือกลัวที่สุดเลยนะ ก็จะมองเกจความร้อนไว้เสมอนะครับ คือดีสุด สามสิบนาทีครั้ง ชำเลืองมองบ้างนะครับ คือชั่วโมงละครั้งนะครับ เพราะว่า รถ ก็คือร้อนครับ เพราะว่ามันต้องระบายความร้อนครับ เพราะว่ามันเป็นลูกไฟลุกในกระบอกนะครับ ต้องเอาความร้อนออกไม่งั้นจะเกิดความเสียหายกับพวกฝาพวกเสื้อนะครับ เขาถึงมีระบบหล่อเย็นนะครับ ใช้น้ำเข้าไปหล่อเย็น โอเคครับ ผมหยุดกล้องแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผม ขอตัวอุด อุดก่อนนะครับ เพราะว่ามือเดียวไม่ถนัดครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตัวนี้ป้ายเข้าไปครับ ครับ ผมก็ ทา กาวปิดแข็งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอแห้งนะครับ ชั่วคราวครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน ทั้งเสื้อครับ ทั้งฝาแล้วครับ ฝาวาล์วน้ำนะครับ เสื้อวาล์วน้ำ ยกชุด สมควรแก่เวลาครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็ก ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวรอกาวแห้งก็ เติมน้ำใน กระปุกพักน้ำครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไปเพียงนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ